วัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FORK N SAUSAGE นะครับนี่เป็นคลิปที่ 2 แล้วสำหรับเกมนี้ คลิปนี้เราจะมาเล่นกันในด่านเลเวล 22 นะครับ ไปจนถึงด่านเลเวล 40 เลย ในจังหวะนี้ผมจะใช้ใส้กรอกของเราค่อยๆเลื่อนลงมา แต่ว่าเราจะต้องกระโดดข้ามใบเลื่อยนะครับ โอเค กระโดดข้ามไปได้ แล้วก็ สแลมดังลงมา เรียบร้อยตอนนี้จะมีอุปสรรคก็คือลูกบาสนะฮะ มันก็จะมาขวางทางเรา แล้วก็ กระโดดข้ามมันไปฮะ ไม่ได้ยากอะไรเลย ไปต่อ กระโดดสแลมดังมา โอเคครับ โอเคครับ ในด่านที่ 27 เราจะต้องเจอกับบอส เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เรากดปุ่มนะฮะ ลงมาเจอแอปเปิล แล้วก็กระโดด เจอกับเยลลี่ เด้งดึงขึ้นไป อุ้ย เราสามารถติดกับกำแพงได้นะฮะ เกาะหนึบเลย อ้าว <laughs> เด้งกลับมาที่เดิมนะ เอาใหม่ เอาใหม่ กระโดดขึ้นไป เด้งเยลลี่ แล้วก็ ตรงนี้ฮะ ติดตะเกียบเหรอ โอ้ย ระวังมีดนะฮะ จังหวะนี้ เราต้องค่อยๆขึ้นไปฮะ ค่อยๆขึ้นไป แล้วก็ ลงไปในเครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็ขึ้นไปอีกอันนึง แล้วก็ เด้งกลับมาโดนซ่อมครับ เรียบร้อย มาครับ ด่านที่ 28 เราอยู่ตรงกิ่งแก้ว ไม่ใช่กิ่งแก้ว อยู่ในหลอดแก้วนะฮะ แล้วก็ ต้องเด้งเยลลี่1ครั้งก่อน เด้งเยลลี่1ครั้ง อ้าว เด้งเยลลี่ไป ขึ้นไปในแก้วก็ไม่ไป อ้าว ไป ไป โอเคฮะ เรียบร้อย โอเค เราจะต้องพาใส้กรอกของเรา ขึ้นที่ปิ้งขนมปังนะฮะ ลงไป แล้วก็พุ่งขึ้นมา ระวัง ไม่ทันนะฮะ เอาใหม่ โดนใบเลื่อยนะครับ ด่านนี้มีใบเลื่อยนะ ต้องระวังหน่อยฮะ นี่เนี่ย ขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็กระดึบกระดึบนะฮะ ผ่านหม้อข้าวไป แล้วก็กระโดดขึ้นไป จิ้มกับส้อม เป็นอันเสร็จสิ้นฮะ ไปในด่านต่อไปเลย ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะฮะ ข้างล่างระเบิด ค่อยๆกระดึบได้ไหม กระดึบไปไหนล่ะ โอเคฮะ ระวังระเบิดนะฮะ เราก็กระเด้งขึ้นไป เรียบร้อย ง่ายๆนะฮะ ไปด่าน 31 อย่างไวเลย โอเคฮะ ค่อยๆลงมา แล้วก็ต้องอย่าไป โดนระเบิดล่ะ ต้องลอยขึ้นไปแบบรวดเดียวเลยนะ โอเคไป ไป โอเคฮะ เรียบร้อย แล้วก็โดน โอเค เรามาอยู่กันในด่านที่ 32 ละ ตอนนี้ใส้กรอกเราอยู่ด้านขวานะ เราจะกระโดดนะครับ กระโดด กระโดดเพื่อให้พ้นกับระเบิด แล้วก็กดปุ่ม โอเค แล้วเราก็ เอาใส้กรอกของเราไปเสียบกับส้อม นี่แน่ เสียไปนะฮะ นี่ครับ โอเคครับ ด่านที่ 33 ค่อยๆกระดึบลงมา เหมือนว่าเราจะต้องไปกดปุ่มสีแดงนะครับ ด้านซ้ายก่อนละกัน แล้วค่อยไปด้านขวานะ นี่ฮะ จบข่าวง่ายๆเลย มีพัดลมนะฮะ ที่เป่าเรา นี่ไงฮะ เป่าให้เราไม่ลงมาข้างล่าง โอเคฮะ เราไม่เก็บละ ลงเหรียญเนี่ยไม่เก็บละ พัดลมนี่มันจะคอยไม่ให้เราไปด้านที่พัดลมเป่าเนาะ ก็ขึ้นไปฮะ ง่ายๆ ง่ายๆไหม นี่แน่ เราต้องใช้แรงเหวี่ยงนิดนึง ไปในด่านที่ 36 ครับ เจอบอสแล้ว เจอพัดลมเป่าขึ้นไปข้างบน แล้วก็สแลมดังลงมาข้างล่าง ไปพัดลมเป่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พัดลมเป่าขึ้นข้างบน โอเคครับ เก็บเหรียญ สแลมดังลง เรียบร้อย ในด่านที่ 37 เราจะต้องไม่โดนระเบิดนะ แล้วก็ลอยตัวลงมา พัดลมก็จะเป่าเราไปด้านขวา แล้วก็เก็บเหรียญนะครับ ก็ลงมาเจอกับซ่อม เรียบร้อย เราจะต้องกระโดดไปแตะปุ่มนะฮะ ปุ่มด้านซ้ายเพื่อปลดอันล็อก ปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้ แต่มันมีให้กดแล้วก็ไปกด นี่ โอเคฮะ อ๋อ พัดลมก็จะหยุดนะฮะ เป็นปุ่มนี้แล้วก็เจอกับซ่อมนิดนึง โอเคฮะ เราไปช้อปปิ้งให้ใส้กรอกเราได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะช็อปอะไรดีเนี่ย หมวก เปลี่ยนหมวกให้มันเหรอ ไม่เห็นเท่เลย เสียดายตังค์จัง ได้ลงน้ำ <laughs> ใช่ไหม เราได้น้ำอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองลงน้ำดูไหมล่ะ เหมือนว่าการลงน้ำมันจะไปทำให้เราไปถึงซ่อมยากขึ้นน่ะ นี่ โอเค ยากขึ้นประมาณ 10% ในด่านนี้ เราจะต้องมุดลงน้ำไปนะฮะ แต่ต้องไม่มุดเกินไป เดี๋ยวโดนระเบิด แล้วก็กระโดดขึ้นไป เจอกับซ่อม เรียบร้อยครับ จบเกม โอเคครับ ภารกิจในคลิปนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เอาจริงๆมันง่ายมากเลยนะ ในการจะผ่านในแต่ละด่านเนี่ย แทบไม่มีภารกิจล้มเหลวเลยเพื่อนๆ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆเลย แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากโหลดมาเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้เลย เพื่อนๆไปกดโหลดได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ